สวย ใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษ
The way I live, the way I ran, the way I hop, the way I jam, the way I fuck, the way I dance, the way I'm balling, the way I grind, the way I rap, the way I sang, the way I rock, the way I bang, the way I plot, the way I slang, the way I hustle, the way I am, the way I am.
เย็นเย็นเย็นเอาล้มเอาล้ม
The way I fall, the way I cry, the way I roll, the way I die, the way I ball, the way I reach, the way I pour, the way I rise, the way I fall, the way I
สีขาวไม่เข้าไม่เข้า
the way I die, the way I ball. นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตหล่นจากที่สูงไปที่ต่ำใครจะคิด เจอเรื่องเฮี้ยๆกู skip มีทั้งสว่างมีทั้งรีและก็ริบ ผ่านมาทั้งเป็นและก็ตาย ทางอันตรายกูไม่สนสักนิด เพลงนี้มาไว้ได้สหายที่มันกระจายห่างกันไปคนละทิศ I don't care who win the most, smoking only with the folk. Fuck the hater in the post. Bangkok where I pin the code. All night life I spend the whole Put the fire in the soul. I know why they in the show, but please get back into the road. ไม่มีตังค์แต่ยังมี
เอาเดี๋ยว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 เองต่อยชนะปุ๊บเดี๋ยวพี่ด่าพ่อมันให้ มามาเองบอกมาดิมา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 ไว้มึงวินเดียวพอบอกไป เอากลัวมาต่อยกู ไม่ต่อย เอาวะเอาวะเอาวะ
เฮ้ยมันวิ่งมาแอดมิน
เฮ้ยชื่อดิชื่ออะไร
กูเดินหลุดอยู่แถวทองหล่อเอกมัย
ไอ้นามสกุลเด็กสะบัดบ๊อบ
ผมนั้นไม่ได้กินโปรอย่าเพิ่งใส่ยาลง เอาจริงผมเคยลองซิปซิปแต่ว่าเลิกก่อน
เอาชนะน้องสวยน้องชายยาว
นิดๆจะเข้ามาซัดเด็กออกคุยกันดิกูไม่เก่งอังกฤษแต่ชอบพูดว่า bitch สลับกับคำไทยมึงรู้ว่าพวกกูคนเล็กพวกเชียนั้นอยากจะเอาอะไรกันดิแดกเหล้า
เฮ้ยสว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 ยยาวสวยได้ด่าได้คลิปด่าพ่อแล้ว
ดูบุหรี่กูก็ไม่เอากูดูดพอดแม่งก็จุ๊บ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 
มามามาพร้อมละ
ทิ้งรอยลิปสติกผสมโค้กแอลกอฮอล์แล้วก็ mix กูแม่งพุ่งไอ้สัสกูแม่งเกิดมาใช้ชีวิตเพราะชีวิตกูไม่มี limit กูไม่ยอมไม่ใคร
มึงจะเลื้อนหาพ่อมึงไงลูกดีวินเดียวพอ